ห้าสี่สามสองอ่ะกับความ
อาจจะแค่จะถามว่าพี่เบลสวยขึ้น
เอาอีกแล้ว
ค่ะ
เออ
เหมือนเดิมแหละค่ะ อาจจะอยู่ในชุดไทยที่ทุกคนชอบค่ะ
ไม่ก็ถามเรื่องจริงคือเบลเตรียมตัวจะไปแก้บนนะพอครั้งที่แล้วเราก็บนไปเพื่ออยากให้มันประสบ
เออ
เบลไม่ได้บนเลยค่ะ
ความสำเร็จ
แต่เบล เบลแค่เหมือน เอ่อ ไหว้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างงี้ค่ะ เพราะว่าคือ เอ่อ ละครพรหมลิขิตมี เอ่อ บุคคลที่อยู่ในประวัติศาสตร์จริงด้วย แล้วเราก็คือเหมือนต้องคล้ายๆว่าเราได้พูดถึงบุคคลเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หลักๆจะเป็นเรื่องของการทำบุญมากกว่า
เซอร์ไพรส์ไหมเบลกับแบบเรตติ้งที่มันพุ่ง
การกลับมา
เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ
ขนาดนั้น
คือ โอ้โฮ ไม่คิดไม่ฝันเลย คือตอนที่รู้แบบขนลุกไปหมดเลยอะค่ะ เพราะว่าเราไม่คาดคิดเนาะว่า
อืม
เอ่อ จะได้รับการตอบรับตั้งแต่ อี พี แรกขนาดนี้ อันนี้ก็คือต้องขอบคุณอาจารย์แดงด้วยที่เหมือนปูเรื่องมา ก็คือคนที่เคยดูบุพเพสันนิวาสแล้วคิดถึง ก็เหมือนได้ดูละครต่อเลย รวมถึงตอนนี้ก็เริ่มมีเรื่องของพรหมลิขิตที่เป็นพุตานเข้ามา ก็จะค่อยๆซึมเข้ามาค่ะก็
สำหรับตัวเบลเบลคิดว่ามันจะสูงสุดได้เท่าไหร่
โอ้ก็ไม่รู้เลย
เท่าที่คาดไว้
เบลไม่กล้าคิดเลยอะค่ะเพราะว่ามันมี
เออ
ยี่สิบหก ตอนอะ <chuckles> ฉะนั้นคือ
เอา
ไม่จบธันวาเลยนี่
จบธันวาเลยค่ะ
เออ
ฉะนั้นก็ เอ่อ บอกอะไรไม่ได้ค่ะ แต่ว่าก็อยากจะให้ทุกคน เอ่อ สนับสนุนละครเรื่องนี้กันเยอะๆ เป็นละครที่ เอ่อ มีเรื่องราวของประวัติศาสตร์ที่ถ้าคนสนใจประวัติศาสตร์ก็จะได้รู้ รวมถึงมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นไทย ทุกคนเห็นแล้วก็น่าจะแบบเหมือนกลับมาท่องเที่ยวประเทศไทยมากขึ้น เอ่อ เรื่องของอาหารอีกอะค่ะก็
แหละ
อยากจะให้ทุกคนแบบว่าดูกันเยอะๆค่ะ
หลายๆคนก็มองว่ามันอาจจะแบบเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับอาหารไทยแหล่งท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นความตั้งใจของทางทีมงานของทางผู้จัดด้วยอะค่ะ ที่อยากจะให้ละครไม่ได้มีแค่เรื่องของความบันเทิง แต่ว่าอยากจะให้มีอะไรพวกเนี้ยที่อยู่ในละครด้วย
หลายหลายคนชื่นชอบแบบอเจ้ากับพี่หมื่นอะไรเงี้ยกลับมาจิ้นอีกครั้งหนึ่งรู้สึกไงบ้างเออ
ค่ะ โอ้ย ก็ขอบคุณค่ะ กลัวมากเลยนะ กลัวว่าแบบทุกคนจะเบื่อกันแล้วที่จริง แต่ว่าทุกคนก็ยังชอบกันอยู่ค่ะ
จริงๆเบลมีแนะนำมาว่าให้คนแยกแยะให้สาม character เพราะว่าเบลเล่นเป็นสามตัวว่า
คือมันไม่ เบลว่ามันไม่ค่อยยากนะคะ แต่ว่าถ้าคนที่ดูพุตานอาจจะสับสนนิดนึงว่าสรุปแล้วชีเป็นใคร ชีเป็นใครมาอะไรหรือเปล่า
เออ
ก็ เอ่อ รอติดตามละกันค่ะ
เห็นมีเฉลยใช่ไหม
รอติดตามละกัน <chuckles>
แล้วจริงๆตอนเบลเล่นเบลแบบว่ากังวลหรือว่ามีงงงมึนๆไหมว่าตกลงฉันเป็นใคร
เบลไม่งงไม่มึนค่ะ แต่ว่าเบลกังวลในบทที่เป็นแม่ เพราะว่าเบลกลัว
อ่ะ
<chuckles> เบลกลัวแบบคนไม่เชื่อ แต่ว่าเราอ่ะก็คือต้องเชื่อตัวเองก่อนอันดับแรกว่าแบบฉันเป็นแม่ของ
เออ
เอ่อ พ่อเรืองพ่อฤทธิ์นะ ซึ่งก็เล่นโดยพี่โป๊ป ก็จะใช้สมาธิกันค่อนข้างเยอะเวลาที่ถ่ายทำอะค่ะ
มีส่วนในการ create เองไหมว่าถ้าอายุขนาดแม่เราต้องทำหน้าแต่งเอ้ยแต่งหน้าทำผมขนาดไหนแบบได้ออกไอเดีย
คือก็ช่วยๆกันกับทีมงานทุกคนค่ะ แล้วก็เหมือนปรึกษาทั้งผู้กำกับทั้งพี่หน่องด้วยว่าจะประมาณไหนดี รวมถึงมีการเวิร์กช็อปด้วยว่า เอ่อ เอ่อ เล่นเท่าไหนถึงจะพอดี อันไหนที่จะดูเกินงามความเป็นแม่ เราก็จะไม่ติ ไม่ ไม่ทำต่อหน้าลูก
เออ
แต่ว่าเราจะยังทำอยู่ต่อ
อ่า
พี่ผินพี่แยมอย่างเงี้ยค่ะ
จุดเด่นของพุตานเห็นว่าจ มีแบบที่
ใส่ใต้
จะมีขี้แมงวันใต้ตา
แมงวัน
ที่แมงวันเนาะ
ค่ะใช
ใช่
่
อันนั้นคือดีไซน์จากละครหรือว่าดีไซน์
ของวันนี้มาไหม
ก็คือเป็นเอ่อดีไซน์ตั้งแต่นิยายค่ะว่าอยากจะให้มีอะไรที่ดูแตกต่างไป แล้วก็อันนี้มันก็เป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบรองน้ำตาแบบเป็นอาจจะผิดหวังอะไรอย่างงี้ค่ะเขามีความหมาย
อ่า อ่า
อย่างหลายคนก็เลยจำว่าเล่นสาม character ต้องได้สามค่าตอนนี้คือสามค่าตัว
สามตัว
มันก็จะต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ก็เลยเป็นเหตุผลทำให้ฉันจะเล่นเองเลยหรือเปล่า
ไม่ใช่ ตอนแรก ก่อนหน้าที่เอ่อนานแล้วอะค่ะ คือก็ยังคิดอยู่ว่าจะเป็นใครเล่นเป็นพ่อแม่ดีอาจจะเป็นรุ่นใหญ่ไปเลยไหม
อืมอืม
แต่ว่าคือ มันก็ไม่ได้อะสุดท้ายก็คือต้องเป็นตัวเราเล่นเองค่ะ
เพราะมันเป็นแค่เรื่องแค่สองปีผ่านไปไม่ได้ยี่สิบปี ใช่มันสองปีผ่านไป
เอ้ย สองปีผ่านไปจนไปถึงยี่สิบมันก็จะมีแบบเวลาที่ไต่ไป
เออ แสดงว่าเราก็ได้สามสาม
สามสามคูณคูณค่าแรงคูณสาม
คือเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนต้องรอดูไปก่อนว่ามันมีเหตุผลว่าทำไมถึงต้องอย่างนั้น
อ่า
เพราะว่ามันยากมากแล้วก็เราต้องทำการบ้านเป็นแบบสามเท่าอะค่ะจากที่เหมือนเราเล่นละครเรื่องเดียว
เออเออ
อันนี้เราเหมือนเล่นเป็นหลายตัวมากอย่างเงี้ย
เออ
ถือว่าคุ้มค่าเหนื่อยไหมคะร้อยห้าสิบคิว
โอ้โห
เบลคิดว่าสิ่งที่คุ้มค่าเหนื่อยคือ feedback จากคนดูมากกว่า ที่แบบให้การตอบรับที่มันเกินคาด
เออ
เมื่อคืนมีแฟนละครนับว่าในโฆษณาค่ะ
มาก
ใช่มีแต่เบล
มีโฆษณาเบล เกินสิบ
ๆอ๋อแม่เบลก็นับค่ะ <laughs> ค่ะเอ่มก็ขอบคุณลูกค้าด้วยค่ะ คุณลูกค้าผู้สนับสนุน
แล้วหลังจาก